โอเคครับ พยายามเข้านะฮะ หลังจาก นำโค้ดนะฮะ ใครมีโค้ดแจกเราไม่ต้องแลกนะฮะ เอามาใส่ไปเรื่อยๆเลย ใส่มันเข้าไป ใส่เสร็จสุดท้ายนะ อัพนะฮะ อัพจน เรียกว่า มันเป็นสีทองกันหมดละนะครับ หมดแล้ว ก็คิดว่าจะรับได้เลยนะ ยังไม่ใช่นะฮะ สงสัยต้องรอวันที่เท่าไหร่ วันที่ 22 หรือเปล่า วันนี้นี่วันที่ 22 นะครับ แล้วบางคนยังงงนะว่าไอเนี่ยมันได้อะไรนะครับ รับวันที่ 27 นะฮะ น่าจะวันที่ 27 ครับ แล้วก็มันยังไม่ไปหน้าที่ 3 เอ้ย ไปหน้าที่ ตอนนี้อยู่ที่หน้าที่ 3 ยังไม่ไปหน้าที่ 4 กับหน้าที่ 5 นะฮะ ยังงงๆอยู่ แล้วบางคนยังงงว่าได้อะไร คือตัวนี้ไง skin อะนะครับ ผมก็ยังหาอยู่นะว่า skin นี้คือตัวอะไรนะครับ แล้วก็ท่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย มันคือ อะไรผมไม่รู้จักนะครับ ยังไงก็ skin ฟรีแล้วนะครับ skin ใหม่นะฮะคือผมยังไม่เห็นอยู่ในตัวฮีโร่ไงไล่หาดูก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวของอะไร ตัวฮีโร่อะไรด้วยนะฮะใครรู้บอกด้วยนะครับ skin นี้ก็ดู สวยดีเหมือนกันตกลงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ผมหาเฉพาะผู้ชายนะแต่ไม่เจอนะครับ ไม่รู้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เอาเป็นว่าใครทำครบแล้วนะครับ ก็คงรอวันนั้นแหละนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ครบมันก็จะเป็นสลับไปสีเขียวสี ม่วงนะครับสีแดงสลับกันไปอยู่นั่นไม่ยอมของผมเนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายแหละที่มันไม่ยอมเป็นสีทองสักทีส่วนตัวอื่นมันง่ายนะสลับสีไปสลับสีมานิดหน่อยแล้วก็อัพนะฮะ เทคนิคก็คือเอาโค้ดมาใส่เถอะบางคนบอก ใส่ได้แค่วันละ2หรือ3นะแต่ผมจำได้ว่าผมน่าจะใส่ได้สัก3หรือ4นี่แหละแล้วบางทีมันก็ใส่ไม่ได้ไงก็ต้องไปหาโค้ดอื่นใส่จนกว่ามันใส่ได้นั่นแหละนะครับ สูงสุดน่าจะสัก3อ่ะนะถ้าใครทำได้สัก2ก็โอเคนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ไปหาไปล่าเอาโค้ดมาใส่ใหม่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทำในกิจกรรมตัวนี้แค่นั้นเองครับนะครับ ตอนนี้น่าจะทะลุแล้วเดี๋ยวผมไปลองเล่นแล้วก็มารับอีกสักอันทำตัวนี้ทุกวันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับก็พยายามมาทำตัวนี้แหละนะเป็นหลักไว้ก่อนนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่คิดว่าวันที่6จนถึงวันที่6ใช่ไหม จนถึงวันที่6เดือนหน้านะฮะน่าจะทันอยู่ครับถ้าใครคิดว่าอยากได้ก่อนหรือไม่ทันรีบเอาโค้ดมาใส่เรื่อยๆเลยฮะรีบเอาโค้ดมาใส่เรื่อยๆก็อย่าลืมแชร์ไปด้วยนะกดแชร์ไปนะครับ แชร์ไปแล้วก็เอาโค้ดนะฮะเอาโค้ดไปให้เพื่อนด้วยนะฮะทิ้งหลายๆห้องหรือทิ้งบ่อยๆนั่นแหละให้เขาใส่ให้เราเพราะเทคนิคก็คืออยู่ๆแล้วก็จะได้ตัวนี้เลยทันทีนะครับเวลาเข้าเกมทุกครั้งจะมีคนใส่ให้เราอยู่แล้วด้วยนะฮะ เหมือนใส่ล่วงหน้านะจนเราแบบ เต็มอะจำกัดนะฮะเอาเป็นว่ารอ skin กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ฟักไข่ไข่ก็ได้มาหลายฟองแล้วด้วยนะฮะ อ่ะไปดูกัน อีกที เนี่ยได้แค่นี้ ลองอัพดูนะ อีกครั้งหนึ่ง
JAMESCOM Channel